ได้จังว่ามาเห็นหน้าสายตาสอดใสมาเห็นหน้าสายตาสอดใสดอกเด้อนางเอ้ยตำหัวใจถึงตังอฟังแน่นแก่นสวงมาพบเด้อมาพบเด้อมาพบแม่ยอดดวงตามควงเวทีเห็นสติสวยงามว่าความใจอายอธิบายบ่ถือขอพ่อใจสัดส่วนนวลปันจันอยู่ฟ้าขาวจ้าสองสีรักพี่นี่สนิทไหมจ้ารักพี่นี่สนิทไหมจ้าพี่จะป๋าเมียมาแต่งงานกับเธอ เอาบ่ขั้นป่า ป่าสามีผมได้จังสิมาหาไป
บ่บ่เอา
ไหว พี่จะป๋าเมียมาแต่งงานกับเธอรักเจ้านี่จริงๆนะเออ
งูขี้
ไหว รักเจ้านี่จริงๆนะเออตั้งแต่แรกพี่เจอหัวใจวุ่นวาย ถ้าบ่เสือว่ามักไอ้ฟ้าผ้าอาจารย์สถิตรถ ตั้งแต่แรกพี่เจอหัวใจวุ่นวายวุ่นละไวละวุ่นละไวละวุ่นวายมากอายละแน่บ่น้องสาวมากอายละแน่บ่น้องสาวถึงมายามเจ้าหนาวพี่จะกอดน้องนอนทุกวันใจฉันหน้าวอนพี่ไม่หลอกไม่ร้อนจะนอนแนบอิงอิงคือน้องพี่หมอลำบ่เปิดนายไผเดนอสิเรกากำกายขั้นกุยขี่ถึงเจ้าเติงเรื่องเป็นตะเบิงควายปูยอดปะทูมังแมนสี่แสนเหงาบ่ดำคอลอคือต่อกลางให้ขั้นแม่นบุญขาดใจใจไอเสือนบานเจ้าอากอานเจ้าอากอานบานอยู่หนใดเจ้าผู้สูงใสเลยกะใหญ่เทโนนาเหือพอจะไตเป็นเสือสวมทรงให้น้องใส่จะได้รูปไหลในเสือเถือผือโคกเธอเลอไผเสเมอมองมุนน้อง
เอาแม่ หลานหรือลูกอ่ะ หลานบ่ แม่ข้าวสิเมื่อบ่ สิเมื่อโอ้ว่าสิชวนไปเล่นบ้านน้ำอยู่ ค่อยไปไหม ตั้งมาประชุมนี่บ่ สิก็บ่เห็นกันเนาะแม่ เฮาเห็นกันมันก็ม่วนคือว่าล่ะ มันบ่แม่นคือ ซุ่มที่เราไปยามกันเด้ คันบ่ไปบ่มาคันทุกข์ในในในเนาะแม่ มันเป็นป่วยในพุ่นแหม
เอ้ยน้องไผเสหนุนตักนางยอกเย้าเกาเล่นสิเป็นคนใดไถนาหนองทมขุนบ่อลม
บ่ได้ร้องได้รำหลาย
ขนกลมกับเสียงเสียท่าบากอายดับไล่ใหญ่ใส่ดิน โซพินด่างนางกินนารีโซพินด่างนางกินนารีวาสนาพี่ไม่มีบุญพี่ไม่เทียมทัน
โดยสารมากเลยตัวที่แม่ ที่โดยสารมาแตะเช้าน้ำเขาก็ได้
ทุกวันใจฉันเลื่อนลอยทุกวันใจฉันเลื่อนลอยมีแต่ความเหงาอ้อยโศกเศร้าเหงาสวงแต่ความเหงาอ้อยโศกเศร้าเหงาสวงดวงของไอ้ายซาตาตกต่ำเป็นหมอลำตำต่อยบนน้อยบ่สมอมเอ้ยอมเอ้ยพี่จมปันทอน เมียบ่มีครับ บ่มีหอดสองร้อย
เมียถูกเมียถูก
อมไม่อมไม่ไปจมปันทอนอย่าเสียงอนไหลเด้อพี่หมอลำเกินว่างามละอ๋อคือเจ้าเล่าคิงคือเสียนผิวกะเนียนนี่แม่นตุยเนยพอปั่นเต็มแทงเอาสูงสองเอาปานตะลิงผู้เขาน้องเอ้ยน้องพี่สิเอาหัวสั้นบันตาตนหินงำสิเป็นมวยปั๊มอยู่โดดว่าน้ำโพอันบนหินโคโมโตทำปะคะวัมน้องเอ้ยน้องน้องเอ้ยน้องสาเอ้ยสาพี่สิเป็นมวยปั๊มกำกึ่งอยู่โดสาธุเด้อคุณปู่โถธรรมโมซอยกับผมคืนนี้ขอให้ผมได้สีคนจากเถือแม่นสี อันนี้พอผมพามาครับ พอผมพามาเนี่ยผมบ่ได้ว่าเองนี่ขอให้ผมได้สีคนจักเพียแม่นสีเข้มคือเกลือสีแรกอยู่ดอกอายตายถิ่มกะสร้างผม ดอกอ้อมบ้านไอ้บ่หอมดอกอ้อมบ้านไอ้บ่หอมไม่มันดอกพยอมบ้านน้องหอมดีนวรัตน์เดือจาลูนี่ยังไม่สวยโสพีเหมือนดาราหมอลำชอกช้ำเนี่ยหัวใจพี่มองชอกช้ำเนี่ยหัวใจพี่มองขอบฟ้าเป็นสีทองพี่จะต้องจากไป หัวใจของไอ้มันฟอ ของไอ้ของไอ้มันฟอหลอกไอ้พี่จะลักรอจนเท่าแก่ตายเสียได้น้องเสียไปเป็นของเพิ่นดอกเด้อนางเอ๋ยพี่หมอลำอยากห้องของคนไปแทนรูปอ่อนแอนนางแบบดาราสุจิตตานั้นแม่นเมียหักพอพระอินทร์ยังแถวโอมาพรงามแถสมพงสมเภาพี่ยอดลัก อยากเอาว่าบ่เทียมเทียบน้องท่องก่อนแต่ตอนนี้ไทยเป็นปีไทยเป็นปีไผสิเนมือบายตายในกระตายกันบ่เลือกวันหน้ามือพ่อรักถือเรือหล่นเกินคนในแผ่น
เอารอดเอารอด เมียนเลยเมียนเลย
ดาราหนังนี่ละแบนให้เล่นฮอนดีบุตรบาโกโตไอบ่สน
มาลำผู้หญิงเมียนเลยเด้อลำผู้หญิงเมียนเลยเด้อ
ฮักคนก็มาหลายเรื่องแนว เอาค่อยขึ้นซะ แต่จะคุ้ยมาให้ดอกสองตัว
สาม
มักคนก็มา
เอาสามซะ
คืออยู่เด้อบาดนี่คุ้ยก็ได้แต่ว่าจะจูงไปหมองอื่นนะจูงมาหอมคอนี่เด้อ
ลงสะเถาะเมื่อยแล้ว
เอา เอาดนตรีต่อ